สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคนมาสมัครแอพพลิเคชันขับรถแอปใหม่นะครับ มีชื่อแอปว่า maxim driver นะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่ Play Store เลยครับ แล้วก็เราก็พิมพ์คำว่านะครับ maxim driver ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นตัวบนนะ อันนี้ผม เนี่ย ผมติดตั้งแล้วตัวนี้คือผมติดตั้งแล้ว ผมก็เปิดเลยนะครับ เปิดเข้ามานะครับ เขาบอกว่าให้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนไปเลย เห็นไหมครับ ครับเขาก็จะให้ใส่ชื่อใช่ไหมฮะผมก็จะใส่ชื่อเนี่ย เขาจะให้ลงที่ไหนใช่ไหมอย่างเงี้ย มันก็จะมีอุดรหาดใหญ่เมืองพัทยาภูเก็ตนครราชสีมาชลบุรีเนี่ยฮะเราก็อืมลงไหนดี ก็ลงชลบุรีไปเลยครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรของเราไปครับ เบอร์โทรก็จะเป็นอย่างเอาศูนย์ออกใช่ไหมเราต้องเอาศูนย์ข้างหน้าออกนะ อืมนะครับ มันก็จะขึ้นถัดไปครับ เขาก็จะส่งเป็น โอ ที พี กลับมานะครับ เดี๋ยวรอ โอ ที พี ก่อนครับ โอ ที พี มาแล้วนะฮะเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดู เสร็จแล้วก็ใส่ โอ ที พี เข้าไปครับวิธีการสมัครนะครับ นี่เรา เราก็ใส่ชื่อเข้าไปครับใส่เพศเข้าไปฮะก็วันเดือนปีเกิด ใส่เป็นบาอ่าคริสตศักราชนะครับ ใส่เป็นคริสตศักราชครับ สมมุติว่าเกิดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งเก้าแปดห้าเงี้ยก็ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับแล้วก็กดถัดไปฮะ อันนี้คือผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ผมลงทะเบียนไปแล้วนะครับ พอเราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะส่งข้อความมาทางเบอร์โทรนะที่เราลงทะเบียนนะครับอ่ะให้เรามาเช็คที่ข้อความ ข้อความที่ลงทะเบียนไว้ครับ เขาจะส่งมาแล้วก็เราเข้าไป มันก็จะมีลิงก์ครับ เป็นลิงก์ลิงก์ล็อกอินแบบนี้ให้เขาให้เรากดไปที่ลิงก์ครับ ให้เรากดไปที่ลิงก์ตัวตัวที่เขาส่งมาให้ตัวนี้ตัวบนนะครับ แล้วก็เปิด อันนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเนี่ยฮะแท็กซี่ แท็กซี่ driver ใช่ไหมครับ เห็นเป็นแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็ เราก็ต้องติดตั้ง เอ พี เค นะครับ เนี่ยเราเนี่ยเห็นไหมดาวน์โหลด เอ พี เค แล้วก็กดเข้าไป เนี่ย อันนี้คือผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ อันนี้มันเป็นดาวน์โหลดซ้ำก็ดาวน์ดาวน์โหลดอีกก็ได้ครับ เนี่ย เนี่ยกำลัง เนี่ยนี่กำลัง วิ่งให้ถึงแบบประมาณนาทีกว่าครับ เป็น เอ พี เค ครับ ให้ให้ดาวน์โหลดไฟล์เป็น เอ พี เค มาแล้วก็เราก็มาติดตั้งในเครื่องอีกทีหนึ่ง โอเค งั้นทีนี้ผมออกไปก่อนนะ แล้วก็ พอเราติดตั้ง เอ พี เค สำเร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแอปตัวตัวนี้ Taxi Driver ตัวนี้ครับ ให้เราเข้ามา คือตอนนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ใส่ยื่นเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแอปหน้าตาแบบนี้ เข้ามาพอเข้ามาหน้าแอป มันก็จะเป็นเป็นการฝึกอบรมนะครับ แล้วก็กดใช่ว่ามาดูวิธีการใช้งานแอปยังไงครับ นี่ครับ การเรียนการสอนครับนี่ก็นี่ปุ่มแดงก็เป็นปุ่ม auto ปุ่มอะไรเขาก็เราก็อ่านไปครับ ทำตามขั้นตอนก็คลิกไปเรื่อย คลิกไปเรื่อย ครับ เนี่ยฮะคลิกไปเรื่อยๆฮะ คลิกเสร็จก็กดออก เพื่อนๆเคยสงสัยไหมทำไมทำไมไม่มีการอัปโหลดเอกสารรถ เอกสารรถใบขับขี่ทุกอย่างจะอัพอัปโหลดที่นี่นะครับ คือเราเราจะให้เขาจะให้เราเป็น partner แล้วเขาก็จะมี pop-up เด้งข้อความเหมือนเมื่อกี้ครับ ให้เราทำตามแล้วก็ไปถ่ายรูปรถใบขับขี่ ของเราครับ ถ่ายลงไปในนี้ สักพักมันเขาก็จะอัพอัปเดตขึ้นมาก็คือเสร็จเลยครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ไม่มีออเดอร์ใช่ไหมครับ ก็ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมผมคิดว่า ข้างหน้างานจะเยอะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะครับ อยากให้เพื่อนๆลองสมัครดูครับ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่เก็บค่าคอมมิชชั่น หกเดือนนะ แต่ผมลองดูในกลุ่มแล้วมีคนเรียกใช้แล้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ